ทว่าปฏิกา กะตั้งหลายของสัตว์ตั้งหลายฝูงเลี้ยวจักเบิ่งมีดังอาสาตั้งหลายฝูงนั้นยังบ่ได้แบ่งกำเขา กำแสลงที่จักเปิงมีแม่นจากกำเขานั้นแล้วจังเปิงบริโภคก็เพราะเหตุที่สัตว์ตั้งหลายยังบ่รู้จักภละแห่งการหือตานแล การแบ่งปันเหมือนอย่างเราเหตุดังอาสาตั้งหลายยังบ่ได้หือเลี้ยวจึงบริโภคอันหนึ่งความธรณีอันเป็นมนทิน จึงยังขอบกำจิตใจของสัตว์ดังหลายฝูงนั้นอยู่และพระพุทธเจ้าในเทศนาเนี่ยความนี้เลี้ยวจึงกล่าวเป็นกันถาพันธนะไว้ในพระสูตรเนี่ยอย่างนั้นว่าเอวันจาสัตตาจาเนยงยถาวุตตังมเหสินาดังนี้ เป็นต้นว่าทว่าสัตว์ต่างหลายเพิ่งรู้จังพละแห่งการแบ่งปันเนื้อตามที่เราตถาคตะกล่าวเลี้ยวโดยวิธีที่พละนั้นจังเป็นพละใหญ่ใส สัตว์ทั้งหลายนำความทนีอันเป็นมุนตินออกเสียได้เลี้ยวมีใจผ่องใสเปิงตานแม่น้อยหนึ่งที่ปุงกะละโพเลี้ยวในพระอาริยะปุงกะละทั้งหลาย ผู้มัวละมวลโดยกุณตั้งหลายมีศีละเป็นต้นโดยกาละอันกวนเหือเป็นทานมีพละมากนักแลอันหนึ่งตายกะตั้งหลายส่วนมากกันเหือ เตขีนาตานมีข้าวและน้ำโภชนะอาหารเป็นต้นในพระอริยปุคละโพสมหัวเสริงตั้งตะขีนาตานตั้งหลายแล้ว จุติจากความเป็นมนุษย์เลี้ยวจะยอมไปสู่สวรรค์ แต่ยากาผู้นั้นยังอยู่ปาธนากามคุณบ่มีความทานีใดไปสู่สวรรค์เลี้ยวแล และเดินในสวรรค์นั้นเสวยอยู่เสียงพละแห่งการแบ่งปันนั้นแลเสียงเนื้อความในตานะสูตรที่หกก็เลี้ยวตอนนี้ก่อนแล ลำดับแต่นี้จังสำแดงเนื้อความในเมตตาสูตรที่จะสืบต่อไปไปนานี่พระพุทธเจ้าจึงเทศนาว่าภิกขเวดูกาลาภิกขุทั้งหลาย บุญกิริยาวัตถุที่ตน ว่าทุเรื่องของการกระทำบุญนั้นตีต่างแห่งพระนานิสงส์บุญทั้งหลายที่ได้ทางมีการตานเป็นต้นเจียนยอมบ่เต่าส่วนเดียวเต16แห่งเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาเมตตาวิมุตตินั่นแหละครอบงำบุญกิริยาวัตถุฟงนั้นสว่างอยู่แผ่แจ้งอยู่และลุ่งโลดอยู่เปรียบเหมือนดวงดาวแสงดาวอันใดอันแสงดาวตั้งมวลนั้นเจียนยอมบ่เต้าส่วนเดียว ที่16แห่งแสงพระจันทร์นั่นแหละแสงพระจันทร์ตอนนั้นขอบงำแสงดาวตั้งหลายฝูงนั่นแหละสว่างอยู่แผดแสงอยู่แล ลุ่งโลดอยู่สานั่นแหละดูกลาภิกขุตั้งหลายบุญกิริยาวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งพระอานิสงส์ทุกสิ่งทุกอย่างแห่งบุญ เตียย่อมบ่ถึงส่วนเดียวแห่งเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาจิตโตวิมุตตินั่นแหละครอบงำบุญกิริยาวัตถุฝูงสว่างอยู่แผดแสงอยู่แล ลุ่งโลดอยู่เพียบเหมือนพระอาทิตย์ในเมื่ออากาศส่องแจ้งปราศจากเมฆหมอกควันตั้งหลายสารตาฤดูเดือนสุดปลายฤดูฝน ลอยขึ้นไปสู่ท้องฟ้ากำจัดอากาศอันมืดเสียหมดเสียงสว่างอยู่แผดแสงอยู่และลุ่งโลดอยู่สานานและดูกาลาภิกขุตั้งหลายบุญกิริยาวัตถุอัน เป็นที่ตั้งแห่งพระลานิสงส์ยันย่อมบ่เต้าส่วนเสียวที่16แห่งเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาเจโตวิมุตตินั่นแล ครอบงำบนกิริยาวัตถุตั้งหลายผู้นั้นสว่างอยู่แผดแจ้งอยู่และลุ่งโลดอยู่เพียบเหมือนดาวพระกายอันสว่างอยู่แผดแจ้งอยู่แล เสปัญโยพระพุทธเจ้าเทศนาเนื้อความไม่เลี้ยวจึงกล่าวเป็นกันถาบันธนะไว้ในพระสูตรนั้นอย่างนี้ว่าโยเมตตังภาวายาติอปมานังปฏิสัตโตดังนี้เป็นต้นว่า ข้านักบวชเจ้าทั้งหลายผู้ใดมีสติเฉพาะหน้าเตียนยอมจำเริญเมตตาบ่มีพระมารพระโยจนะทั้งหลายของขหัสนักบวชนั้นผู้เลี้ยงหันอยู่เสียงธรรมมันเป็นที่เสียงอุปาทิเตียนยอมเป็นธรรมจติเบาบา ง หากว่าขาดนักบวชนั้นมีจิตใจบกกุดกะตามไล่สัตว์ที่มีชีวิตแม่นอย่างหนึ่งจำเริญเมตตาอยู่ใส่ขหัสและนักบวชนั้นได้ชื่อว่าเป็นมีผู้มีกุศลคือบุญมากนักและเพราะการจำเริญเมตตานั้นปาน พระอริยะปุคคละเจ้าต่างหลายมีใจอนุเคราะห์อยู่เสียงสัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตเตียนยอมแลกดัง กันตำบลเป็นอานมากนักและพระราชาผู้ทลงธรรมอย่างกับฤาษีทั้งหลายทองชนะแผ่นดินนั้นเต็มไปด้วยป่านาทึบกล่าวคือสาธลงปุจาอยู่เสียงยานฝูงใดคืออาสะเมธะปุริสะเมธาสัมมาปัสสวาจะไปยะนิรกะละเสด็จแต้วเปลียวไปเลี้ยว ยานฝูงนั้นเตียนยอมบ่เต่าส่วนเสียวที่16แห่งจิตใจ ที่มีเมตตาอ่านผู้คาลาผู้อบรมเลี้ยวเพียบเหมือนหมู่ดาวตั้งหลาย ตั้งมวล ตัวเดียว ย่อมบ่เต่าส่วนเสียวที่16แห่งพระจันทร์นั่นแล ผู้กละผู้มีส่วนแห่งจิตใจสมเร็จด้วยเมตตาในหมู่สัตว์ต่างหลายเตียนย่อมบ่เบียดเบียนเตียนย่อมบ่ฆ่าสัตว์ทั้งหลายเตียนย่อมบ่เอาชนะสัตว์ทั้งหลาย บ่เปิงจักจวนสัตว์ทั้งหลายผู้อื่นหือก็ตามความเสื่อมเสียเข้าของสัมปติแก่สัตว์ทั้งหลายผู้ อื่นเว้นของผู้นั้นย่อมมีโดยเหตุอันใด พระพุทธเจ้าในเทศนาไว้เลี้ยวในเหนือความในพระสูตรตัวแห่งข้าได้สดับรับฟังมาดังนี้ เสียงเนื้อความในเมตตาภาวนาที่สูตรก็เลี้ยวตอนนี้ก่อนแล เสียงเนื้อข้อความในตติยะวกาเนื้อความในเมตตาภาวนาสูตรที่เจ็ดก็เลี้ยวตอนนี้เสียงข้อความในติยะวกางแห่งเอกานิปาตาเพียงตอนนี้นี่ ที่ต่าง ขีญาณกล่าวแก้ไขยังธรรมเทศนาในอิติวุตกาจัง มาในขุททกานิกายก็บังคมสมเร็จเสด็จ